เอาเปิดเนาะใหม่เนาะ ปึ๊บ อ่ะ บ่ต้องทุนเด้อ เอา ทายเอาบัด ทายก่อน บ่ต้องทุนดอก
ตัวไหนเนาะ
เขาอยู่ดอก มาแห้ง
เนาะ
ครับ
หกเนาะ
ครับ พอครับ
ตัวแรกหกเด้อ หก ตัวนี้ก็หก
หก หกครับ
หก หก
มันเป็น 66 ครับ
หก หก
69 ก็ได้เด้อค่ะ คือเลขเก้า
เอาอาจารย์เทียเด้อ 668
668
668 เด้อ
แปด
อาจารย์ทีเบิ่งเนี่ย
นี่ไว้ไหนครับ
เช็ดติดๆ เลย
โทษนะครับ
น้องติดขึ้นไปเลย
เหยียบถูก
เฮ้ย โอ้ย
แม่นอาจารย์ว่า
มันจะใหม่ มันจะใหม่เด้อ เอาขึ้นมาขึ้น
ตัวไหนครับอาจารย์
ทูบขึ้นนะ ทูบขึ้น มันจะใหม่ทูบ
แต่ว่า 6 เด่น 7
668
อันนี้แต่คนที่เห็นเด้อ ตัวนี้บังข้างในตัวนี้ ตัวหนึงนี่บังข้างในนี่
69 เด้อค่ะ เห็น
เออ แม่นอยู่ เก้ากับหกตัวกันละ
เป็นเก้า
พระอาจารย์ตีเห็นเป็น
มันต้องเบิ่งตัวนี้ แต่ว่าอาจารย์ตีเห็นเป็น 668
668
เขาก็ความฝันพอดี
68 ตีเหรียญสีเหลืองคอยแม่น แต่คนที่เบิ่งในของเอาบ่นี่ บอกเพิ่นเอา
68 เนาะค่ะเนาะ
แต่ตัวนี้บังอยู่นี่ ตัวนี้บัง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นี่บังอยู่นี่ นี่ ตัวนี้บังอยู่ตัวนี้
กล่องเฮาอยู่ไกลจักหน่อย
คู่กันอยู่นี่
หลาย
งูสองตัวเนาะ งูสองตัว นี่ก็เลขเจ็ดแต่ว่า นี่แหละ งอเนาะ บ่มีหัว อ่ะ ตีเลขล่าง เลขล่างตีไปซะ 76 นะ ตัวคู่น่ะ
ค่ะ
668 แล้วก็ 76 เหรอครับอาจารย์
ตีเลย
668
อาจารย์คมว่า 668 นะ 76 นะ
เห็นตัวใด
บัดอาจารย์ตีเด้อ
คอมเมนต์นะครับ
ตีเงินเอาเงินทุ่มให้รวด
อาจารย์ตีเห็นตัวใดค่ะ อาจารย์คมเห็นไปแล้ว
อย่างเนี้ย
ฉันเห็นหก
อ๋อ มันย้อนแสงแล้วจ้ะ
ฉันเห็นหก
อันนี้ก็จะวิทยานเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
ต้องเพ่งลงตัวขีดตัวนี้มันสิเป็นสาม
เออ เบิ่งเอา เออ เบิ่ง
คล้ายๆ
แต่ว่าภูมินี่ นี่ สวดอื่นๆ บ่ขึ้น บ่แล่นเด้ คันพอสวดอุเทนจักรมาแล่นเลย อุเทนจักรมาเทียนแล่น เออ แปลกว่ะ
บัดนี้ภูมิเพิ่นเป็นจังใด
ภูมิอุเทนนี่พวกก็เกิดที่แข็งที่แสงแดดจ้า คนนี้เกิดเป็นภูมิยักษ์ตัว
ปวดหลัง
เป็นภูมิ
ภูมิยักษ์
สาม
บ่
แม่น
สาม เดี๋ยว
อันนั้นเกิดขึ้นตาดอนที่บ่
นี่มานี่ชู
37
มีป้าเพิ่นเด้อ
636 บ่
มันจะเบิ่งมาตัวนี้มันติดต้นรับตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกนี่
56 ว่าซั่น เอฟซีทางนั้นว่ะ
มันจังซี่ล่ะเลข มันขอดตัวมาพี่ ตัดไปอีก
ตัวนี้อาจสิเป็นไปได้ ตัวนี้นั่งสิ
ตัวไหนครับอาจารย์
ตัวนี้จะมาเป็น 3 ก็ได้ ตัวนี้สิเป็น 7 ก็ได้ งูสองตัว
ได้เท่านั้นเขียนหน่อย
เป็นตัวไหนครับ คอนเฟิร์มให้ FC หน่อยครับ
อ้าว บ่พูดไปแล้ว แค่นี้
อาจารย์เป็นคอนเฟิร์ม
ครับ ย้ำสักรอบครับ
ให้อาจารย์ตีไปเลย
อาจารย์ตัวไหนครับผม
ขอใกล้ๆ เนี่ย
โอ้
อันนี้เขาจะบอกว่าปัดแต่งมาปล่อยป้าเลย
ถ้ามาจังสีมันก็เป็นไปได้นี่ ถ้ามาจังสีมันเป็นจังสี จังสี จังสี
เอาเด้อ เอาเด้อ
พิจารณาโลด
อันนี้เลขหวยนี่ เงินล้านนี่ ของผีตายท้องกลมเด้อ แม่ลูกเด้อ ว่า
8 กับ 76
อันนี้ก็จะมีคนมีคมเด้อ แต่ว่าอาจารย์ตีเป็นบอกเอง
เอาค่ะ
ถือเทียนไปนะ ถือเทียนไปนะ ถือเทียน
ป่าช้าแล้วเนาะค่ะ เนาะ ยังหลายๆ เด้อค่ะ ให้ติดตามคลิปอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดมินขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน โชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เอาเทียนไปนะ ถือเทียนนี่ นี่ ถือเทียน ถือเทียน ถือเทียนไป ถูกพร้อม นั่นเด้อ
สวัสดีค่ะ
เอ้า คนก็ว่าอยู่แล้ว
เอา เอาวิดีโอจะอ่านกันได้
ผมก็ให้เป็นเก้าแล้วเนี่ย จับเทียนเลยนะ แต่พอสบาย
เด้อ เดี๋ยววิดีโอจะ
ถ่ายรูป
กราบสวัสดีงามๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะ
ลืมเอิ้นเลย
ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ FC เด้อ เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งมื้อนี้เข้ามาในปราสาทเนาะค่ะ เพื่อหาแนวทางดีๆ เด็ดๆ ฝาก FC เด้อค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องขันน้ำมนต์ใหม่เนาะค่ะ FC ค่ะ ตามไปส่องกันเลยค่ะ FC ค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างวัดเนาะค่ะ อาจสิเป็นแนวทางที่ดีเนาะค่ะ FC ก็เอาไว้ไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ FC เห็นเป็นตัวใดก็เม้นมาในใต้คลิปได้เด้อค่ะ FC เด้อค่ะ สาธุ สาธุ ให้โชคๆ มันๆ เด้อ
นี่ก็เป็นสดๆ ร้อนๆ นะครับเด้อ การถ่ายทอดสดของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ก็เป็นการถ่ายทอดสด FC ที่เห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะครับเด้อ ว่าเป็นตัวใดให้ตีเอาเองนะครับเด้อ เพราะว่าพ่อไสวก็มันม่นมองกล้องอยู่เนาะ จักสิตีเป็นตัวใดเด้อ ให้เบิ่งคักๆ ก่อนครับ โอ้ ครับ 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 เห็นแล้วครับ บัดนี้เห็นแล้ว เห็นชัดๆ เนาะ เฮาบัดนี้ปล่อยเพิ่นไปก่อน เฮาเอารอยอันนี้เป็น 9 นะครับเด้อ คือเห็นเป็น 9 นะครับ หนึ่งก็เป็น 9 แล้วก็ตัวที่สองอันเห็นเป็นหยังน้อเนาะ ตัวที่สองเห็นเป็นตัวหยังครับ ตัวแรกเห็นเป็นตัว 9 เป็น 6 แล้วครับเนาะ ตัวที่สองนี่เห็นเป็นหยังเนาะบัดเนาะ ตัวแรก 9 งามเลยครับ 9 งามเลย 6 งาม 9 งามก็ว่าได้เนาะ เอา 9 งาม 6 งาม 6 งาม 9 งาม 6 กับ 9 มันได้ แต่ว่าเอฟซีเห็นตัวใดก็เอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าพ่อไสวพารวยนี่ คือเห็น 6 กับ 9 มันตัวเดียว เห็นตัวเดียวไหมครับ เห็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ เอาเป็น 6996 เนาะครับเนาะ 6996 ไปเลย เอาตัวเดียวไปเลยนะ 6996 หรือเป็น 66 ก็ได้ครับ จ้ามันเตะดากเนาะครับเนาะ อยู่ที่อันจอมปลวกใหญ่ครับ จอมปลวกใหญ่เป็นที่อิหยังล่ะ ผีตายท้องกลมบ่ ครับ เป็นป่าช้าเนาะครับเนาะ เป็นป่าช้าอยู่หม่องผีตายท้องกลมว่าซั่นครับ ท่านอาจารย์ว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นเนาะครับ อันนี้เฮาก็เห็น ปล่อยให้เบิ่งให้เอฟซีเบิ่งเอานะครับ ว่าเป็นตัวใดก็ตีเอา ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ นี่เพียงเป็นแนวทางซื่อ ทางช่องก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นี่ให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางครับเนาะ เป็นแนวทางซื่อๆ นะครับเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่าให้เอฟซีตีเอานำแน่ครับ เพราะว่าพ่อไสวก็เห็น 6 กับ 9 นี่มันตัวเดียวกันเนาะ ตัวอื่นก็บ่เป็นตัวเลขครับ เฮาสิเว้าไปก็คือว่า เอ้า มันบ่เป็นตัวเลข สิเว้าไปจั่งใดนะ คือมันเป็นตัวใดก็เป็น เว้า มันก็เห็นจั่งใดก็เว้าไปจั่งซั่นเนาะครับเนาะ เห็นมันเป็นตัวเลขอยู่ตัวเดียวนะครับ เป็น 9 เป็น 6 ม้วนของหลองอยู่นี่ครับเนาะ เอา ให้เบิ่งเป็นลักษณะนี้ครับ พอสิฮู้จักว่ามันเป็นตัวใดครับ ไหนล่ะ คือแดดส่องละบาดนี้ เอา เห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นเป็นไง เอา นี่ครับเนาะ เอา นี่ เออ นะ เห็นบ่ครับ มันเป็น 6 อยู่ตัวเดียว ท่านเบิ่งทางนี้เป็น 6 เบิ่งทางนั้นเป็น 9 เด้อครับเด้อ แต่ว่าเลขตัวอื่นมีบ่ ก็บ่เห็นมีครับ มันก็เป็นแค่นั้นเนาะ มันเป็นแค่นั้นเนาะ นี่ก็ให้เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา ใช้วิจารณญาณการรับชมเอานะครับเนาะ ให้เบิ่งคักๆ ครับ บ่พาหนีไปไสเร็วครับ คือเบิ่งให้เบิ่ง เฮาก็เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชม
ความไปนี่ได้ด้
ครับ
ความไปนี่ก็ได้
ตั้งไว้จั่งซี้หรือเปล่าอาจารย์
ความ
ความบ่ครับ อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งอยู่นี่จะเข้า ไปสินำก้นออกไปดอก ก็เพิ่นก็ไปเบิดแล้วนะครับเนาะ เพิ่นพากันออกมาก็ไปเบิดทุกคนแล้ว ก็เหลือตั้งแต่พ่อไสวพารวยที่พานั่งเบิ่งอยู่ครับ อยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ เอา นี่คือสิให้เบิ่งบรรยากาศพร้อมครับ เบิ่งตัวเลขไปแล้วก็เบิ่งบรรยากาศก่อนสิย่างออกไปเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าให้โฮมบาตรไปนี่เนาะครับ ยุงกันหลายเด้อครับ บ่เป็นธรรมดา ถึงยุงถึงแมงมันนะครับเนาะ เอา บาดนี้เพิ่นไปเบิดแล้วก็สิคิดย้านตัวครับ อยู่ผู้เดียวแม่นบ่ <laughs> คิดย้านตัวอยู่ผู้เดียวเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ มืดก็สิให้เบิ่งคักๆเนาะครับเนาะ ว่าบรรยากาศข้างนี่ครับ เอา เบิ่งนะครับเด้อ อยู่ในป่าผู้เดียว เอา ขออนุญาตเด้อ เห็นกันเด้อ คันเป็นตัวนี้อีหลีก็ให้ออกให้หยังมาเด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อ เอา เอา อึ๊บ ไป บาดนี้ครับ เพิ่นไปกันเบิดทุกคนแล้ว เหลือแต่พ่อไสวอยู่ พ่อไสวก็บ่อยู่ละบาดนี้ ไปแล้ว ทางออกอยู่ทางใดเนาะ บาดเพิ่นออกไสเนาะ สิบ่หลงทางบ่เนาะครับ ผู้ข้านี่ เอา ไปแล้วบาดนี้ ทางออก เอา ไปทางนี้แล้วเนาะ พ้อทางออกก็ว่ากันเนาะครับเนาะ เพิ่นไปกันเบิดทุกคนแล้ว ก็เหลือตั้งแต่พ่อไสวพารวยยังอยู่ผู้เดียวครับ เพราะว่าเฮ็ดอิหยังกะต้องให้มันมั่นใจเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าตีเป็นตัวนั้นตัวนี้ แต่ว่าพ่อไสวพารวยก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใด คือเห็นเป็นเลข 6 ตัวเดียวครับ 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันนะครับเด้อ เฮาก็อย่าลืมค่า 66 มันเตะดากเฮาครับ เฮาก็เอาใหม่นะครับเนาะ ค่างวดนี้มาเป็น 6 ตัวเดียว เฮาก็ใส่ไปเลยครับ 69 96 คือคลิปของปู่นาคนะครับเนาะ เพิ่นก็มั่นใจ พ่อไสวก็บ่กล้าฟันธงลงไปให้เนาะครับ ว่าอาจสิเป็นตัวใด แต่ว่าใจก็คิดอยู่หรอกครับว่า 66 ก็มันเป็น 2662 ก็บอกเอฟซีไปอยู่ดอกครับเด้อ บอกเอฟซีไปทุกคนทุกคนอยู่นะครับเนาะ ก็เลย แล้วก็เป็น 2662 แต่ก็บ่กล้าเว้าว่ามันสิเป็น 2992 ก็คิดอยู่ สิเว้าสิบอกอยู่ ย้านเลขเพิ่นมันแปร ย้านเพิ่นว่าบอกหลายตัวแท้นะ ก็เลยบ่กล้าบอกกล้าเว้านะครับเนาะ เพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นก็ฟันธงมาให้ตัวนั้นแล้ว นี่ครับเด้อครับเด้อ เอา บาดนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะครับเนาะ พ่อไสวก็คงสิยุติการไลฟ์สดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เมื่อกี้ที่ไลฟ์สดอยู่หั่นนะครับ ภาพมันหลุดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ กับเอฟซีนะครับเนาะ เพราะมันอยู่ในป่าครับ เมื่อยเด้อครับ บ่ธรรมดา <laughs> อ่ะ ก็ขอยุติการไลฟ์สดเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้ก็ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาชมของคลิปของพ่อไสวคนเดิมนะครับเด้อ สำหรับคลิปการไลฟ์สดครั้งนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีอย่างงามๆ ครับ